พาไปตลาด เอ่อของป่าที่รัตนะนะคะทุกคน ตามไปกันจ้า
ออกจากหนองคายก็จะมี อ่า ชมวิวข้างทางนะคะ เป็นทุ่งนาจ้า
ออกจากหนองคายก็มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกนะคะออกจากหนองคายเลี้ยวขวามาจ้า
แถวนี้มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านก็จะ ปลูกข้าวนะคะถ้าเฮ็ดข้าวนา จ้า
มุ่งหน้าไปทางอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า
ยาวไปจนถึงเกือบถึงโพนพิสัยนู่นล่ะจ้ะพี่น้อง สองข้างทางก็จะมี
ข้างทางก็มี
อ่า ข้าวนาปรังนะคะแล้วก็มีสวนข้าวโพดนะคะมีสวนยาสูบ
เอ่อไร่นาของพี่น้องบ้านเฮานะคะ เพราะว่าแถวนี้จะมีนาปังกันเยอะจ้ะ
พืชเศรษฐกิจของหนองคายนะคะ
มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ
แล้วก็มีสวนมะเขือเทศเด้อจ้า ข้างทางก็จะเขียวเขียวแบบนี้เหมือนหน้าฝนเลยนะคะ
โรงงานมะเขือเทศค่ะ ก็มีรถมะเขือเทศมาจอดเป็นแถวเลยนะคะพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า อยู่ในเมืองมีฝนลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ออกมาทางนี้ก็ครึ้มๆนะคะ บ่ทันได้ตกจ้า
เปิดฟ้าบ่
ถนนก็โล่งค่ะ ถนนโล่งนะคะ แต่ว่าผิวถนนก็บ่เท่าใดจ้าพี่น้อง จากหนองคายไปโพนพิสัยก็จะเป็นถนนสี่เลนอยู่ แต่ว่าก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
เงินใส่ตีนใส่มือให้สั่งเอาฟรีบัดนี้บาดของเจ้าของเป็นเงินเบิดบัดนี้ แล้วมึงสมองแล้วเหรอบัดนี้
ออกโพนพิสัยมาก็จะมีแต่สวนยางค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยางผลัดใบแล้วกำลังเกิดใบใหม่นะคะก็เขียวชอุ่มค่ะ ออกโพนพิสัยมุ่งหน้าสู่รัตนวาปีค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ตลาดเบงจานะคะ ตลาดขายของ สองฝั่งนะคะ ตลาดขายของไทยลาวจ้ะ เป็นจุดผ่อนปรนไทยลาวนะคะ ดูบรรยากาศรอบนอกจ้ะ คนก็มาคึกคักกันเลยนะคะ ดูโอ้โอ้คนเยอะอยู่นะเนี่ย ขนาดมาสาย เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งบรรยากาศภายในตลาดนะคะ หาที่จอดรถก่อนจ้าทุกคน ดูคึกคักเลยนะคะ สองฟากฝั่ง มีรถเยอะแยะเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดผ่อนปรนตลาด ไทยลาวนะคะ หาที่จอดรถก่อนนะคะ อ่า ต้นไม้ ต้นบักพริกบักกอ เดี๋ยวหามื้อนี้หาต้นไม้เมือปลูกจักสามสี่ต้นก่อนนะคะทุกคน โอ้ เห็นแล้วแนวอยากได้ ใจเย็นลูกพี่ ถอย ถอยรถระวังชน